ซึ่งก่อนจะจบนี่นะครับ ก็ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับ สรุป พระสูตรสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือ อัคคิขันธูปมสูตรนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด ข้อนะครับ เจ็ด ประการ เพื่อกล่าวให้ได้เข้าใจจริงๆนะครับ ว่า พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงนี้นะครับ เกื้อกูลจริงๆ เกื้อกูลสำหรับ ทุกคนผู้ที่ มีโอกาสได้ยินได้ฟังนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเพศบรรพชิต เป็นเพศที่สละอาคารบ้านเรือนสละทรัพย์สมบัติแล้ว จริงใจที่จะน้อมประพฤติตามพระธรรมวินัย แต่ถ้า ไม่ประพฤติตามพระวินัย เป็นผู้ที่ไม่จริงใจที่จะขัดเกลากิเลสนะครับ ก็มีชื่อเรียกมากมายนะครับ ว่าเป็นภิกษุทุศีล เป็นภิกษุลามก เป็นภิกษุประพฤติชั่ว เป็นภิกษุเน่าใน เป็นภิกษุเพียงดังอยากเยื่อ เป็นภิกษุผู้มีกรรมอันปกปิด สารพัดที่จะกล่าวถึงในความประพฤติที่ไม่ถูกต้อง นะครับ พระพุทธพจน์นะครับ ก็คือ การที่นอนกอดกองไฟ ยังจะดีกว่า พระภิกษุ กอดในสิ่งที่ไม่เหมาะควรอย่างเช่นเพศสตรี เพราะว่าการกอดกองไฟก็ ไม่เป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิ แต่การทำอย่างนั้นอบายภูมิแน่นอนนะครับ นี่คือหนึ่งนะครับ สองก็คือการเอาเชือกหนังนี่นะครับไถไปหรือว่าถูไปที่ขาทั้งสองข้าง ไถไปลากไปลากมาจนกระทั่งถึงกระดูก ยังดีกว่าการที่พระภิกษุยินดี ในการกราบไหว้ของคฤหัสถ์เพราะว่าตัวเองเป็นผู้ทุศีล การกระทำอย่างนั้นนะครับ การเอาหนังอันคมนี่ครับขัดถูจนกระทั่งตัวเองได้รับบาดเจ็บนี้ครับ ไม่เป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิ แต่ว่าความเป็นผู้ทุศีล เป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิ การที่เอาหอก ฉลมด้วยน้ำมัน แทงเข้าไปที่กลางอก ยังประเสริฐกว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีล ยินดีในการ ประคองอัญชลี อันนี้ยังไม่ถึงกราบไหว้ แต่ว่าเพียงแค่ประคองอัญชลี การกระทำอย่างนั้น ได้รับบาดเจ็บ แต่ไม่เป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิ แต่ว่าภิกษุผู้ทุศีล ยินดีในการประคองอัญชลีของคฤหัสถ์ เพราะว่าตัวเองไม่มีคุณธรรมนะครับ ประพฤติที่ไม่เหมาะไม่ควรก็เป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิ การที่ เอาแผ่น เหล็กร้อนๆแนบกาย ยังประเสริฐกว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีล ครองจีวรที่คฤหัสถ์ถวายด้วยศรัทธา เพราะว่าการเอาเหล็กแผ่นเหล็กแนบกาย ตายไปก็ไม่เป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิ แต่ว่าความเป็นผู้ทุศีล เป็นเหตุให้ตัวเองเกิดในอบายภูมิ นะครับ การที่ นั่งบน เตียงตั่ง ร้อนๆเป็นเหล็กนะครับยังประเสริฐกว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีล นั่งนอนบนเตียงตั่งอาสนะที่ ชาวบ้านหรือว่าคฤหัสถ์ถวายด้วยศรัทธา เช่นเดียวกันเลยนะครับ อีกสองข้อนะครับ การที่ถูกง้างปากด้วยขอเหล็ก แล้วเอาก้อนเหล็กแดงใส่เข้าไปลงในปาก ไปทำลายอวัยวะต่างๆจนกระทั่งถึงข้างล่างยังประเสริฐกว่าการบริโภคก้อนข้าวที่ชาวบ้าน ถวายด้วยศรัทธา แสดงถึงความบริสุทธิ์มากเลยนะครับว่าใครคือผู้ที่เหมาะควร ต่อการที่จะได้รับ ก้อนข้าวที่ชาวบ้านถวายด้วยศรัทธาก็ต้องเป็นพระภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เท่านั้นไม่ใช่ภิกษุผู้ทุศีล และข้อสุดท้ายนะครับก็คือ การที่ถูกจับโยนลงไปใน หม้อเหล็กแดง ทั้งตัวเลยนะครับ ยังประเสริฐกว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีล ใช้สอยวิหารหรือว่าอาวาสที่คฤหัสถ์ถวายด้วยศรัทธา นี่ครับทั้งหมด เจ็ด ข้อเจ็ดประการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงซึ่งก็ละเอียดนะครับแต่ว่าอันนี้คือกล่าวโดยสรุปพระธรรมคำสอน ในส่วนนี้เนี่ยครับ เกื้อกูลมากเลยนะครับภิกษุหกสิบรูป กระอักเลือดแสดงว่าเป็นผู้ที่ไม่บริสุทธิ์เป็นภิกษุปาราชิกนะครับ อีกหกสิบรูป ลาสิกขา เพราะว่าตัวเองประพฤติที่ไม่เหมาะไม่ควรมากมาย นะครับอีกหกสิบรูปถึงความเป็นพระอรหันต์เพราะว่าเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ในพระธรรมวินัยแล้วก็ได้รับการเกื้อกูล จากพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงครับ นี่ก็ กราบท่านอาจารย์ครับเพราะว่าก็ได้ฟังที่ท่านอาจารย์ได้สนทนาใน รายการแนวทางแล้วก็ประทับใจในพระสูตรนี้มากเลยครับที่แสดงไว้เตือนไว้อย่างดีมากว่า ความเป็นภิกษุผู้ทุศีลนั้นเป็นโทษมากครับ ล่วงละเมิดพระวินัยและไม่กระทำคืนให้ถูกต้อง ถ้ามรณภาพลงครับก็เป็นผู้มีอบายภูมิเป็นที่ไปในเบื้องหน้าครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ตรงนะคะ และเห็นคุณของพระธรรม เพราะว่าจะเกิดในนรกนี่ นานมากกว่าจะพ้นนรกได้ แม้เปรตนะคะ แม้สัตว์เดรัจฉานก็แล้วแต่ภพภูมิว่าจะมากน้อยแค่ไหน กว่าจะได้เป็นมนุษย์ เพราะต้องเป็นผลของกรรมดีนะคะ และเป็นมนุษย์ที่ประกอบด้วยปัญญา เพราะว่าได้เคยได้ฟังธรรมะได้พิจารณาไตร่ตรองเข้าใจ แล้วก็เห็นโทษของอกุศล เพราะฉะนั้นการที่เป็นผู้ที่หวังดี แล้วก็กล่าวข้อความในพระไตรปิฎก ก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่ปฏิญาณนะคะ โดยการบวชว่าเป็นเพศบรรพชิตได้สำนึก ในสิ่งที่ถูกต้องว่าเป็นบรรพชิตในพระธรรมวินัยหรือเปล่า เพราะเหตุว่าถ้าไม่สามารถจะเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยได้นะคะ ลาสิกขาบทสึกออกมาเป็นคฤหัสถ์นะคะ ก็จะพ้นจากโทษที่ผิด แต่ว่าถ้าบวชใหม่ นะคะ ก็ต้อง ปลงอาบัติทั้งหมดที่ยังไม่ได้ปลงก่อนที่จะลาสิกขา แต่ยังมีข้อปลีกย่อยอีกมากนะคะ แต่ประโยชน์ที่สุด ก็คือว่าถ้าเป็นพระภิกษุ ตามธรรมวินัยไม่ได้ เป็นโทษมากกับตนเอง ก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนจะพิจารณาว่าจะหวั่นเกรงโทษนั้นไหม เพราะว่าข้อความในพระไตรปิฎกก็แสดงโทษไว้มาก
ตื่นเถิดเราชาวพุทธหยุดหลับไหล เรียนธรรมะพระวินัยให้กระจ่าง ช่วยกันฟื้นคืนพระธรรมเครื่องนำทาง ตามแบบอย่างเมื่อครั้งพระพุทธองค์ ตื่นเถิดตื่นเถิดเราชาวพุทธ หยุดการทำลายวินัยสงฆ์ ศึกษาธรรมะให้มั่นคง รวมกันจะลงพระสัทธรรม ตื่นเถิดเราชาวพุทธหยุดหลับไหล เรียนธรรมะพระวินัยให้กระจ่าง ช่วยกันฟื้นคืนพระธรรมเครื่องนำทาง ตามแบบอย่างเมื่อครั้งพระพุทธองค์ ตื่นเถิดตื่นเถิดเราชาวพุทธ หยุดการทำลายวินัยสงฆ์ ศึกษาธรรมะให้มั่นคง รวมกันจะลงพระสัทธรรม